เลขมังกรนะครับ เลขมงคลอันดับต้นๆที่ใครๆก็อยากจะครอบครองถูกไหมครับ เพราะถ้าได้ยินคำว่าเลขมังกรแล้วทุกคนจะนึกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับของพลังอำนาจของตัวเลขกลุ่มนี้ แต่รู้ไหมครับว่าเลขมังกรเป็นเลขที่ใช้ไม่ได้กับทุกคนนะครับ และเป็นเลขหนึ่งที่ใช้ได้ยากมาก เพราะอะไร เลขมังกรเป็นเลขที่ถ้ามีในเบอร์ใครแล้วนะครับ หรือมีในเบอร์ไหนแล้วเนี่ยเลขประกอบทั้งหลายจะต้องไม่มีเลขเสียแม้แต่เพียงตัวเดียว เพราะพลังของมังกรนะครับจะทำให้เราพลิกชีวิตได้เลยและขึ้นสูงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีเลขเสียพลังของมังกรก็จะไปเสริมให้เลขเสียนั้นสูงขึ้นด้วยเช่นกัน นี่แหละครับเลยเป็นที่มาว่าเลขมังกรทำไมถึงต้องจัดวาง โดยเฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลนั้นๆ เพราะองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างของมังกรนะครับจะต้องเข้ากับผู้ใช้คนนั้นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปนิสัยใจคอ ในเรื่องของธุรกิจที่ทำอำนาจแห่งการปกครองนะครับ อันนี้จะมีผลทั้งหมดในเรื่องของพลังมังกรใครที่อยากจะใช้เลขมังกร ควรจะเช็คด้วยว่าเราใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ได้ก็ไปต่อเลยครับ แต่ถ้าใช้ไม่ได้ผมแนะนำให้ไปใช้เลขกลุ่มอื่น จะดีกว่านะครับ ใครสนใจที่อยากจะปรึกษากับผมในเรื่องของพลังงานตัวเลขก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ และก็ฝากไปกดติดตามคลิปผมไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ